ไทยเอาจริงสั่งปิดด่านอีกสองด่านเพิ่ม เพราะว่าต้องต้องดูแลความมั่นคงของประชาธิปไตย แล้วสั่งทหารเข้มงวดทุกฝีก้าวในชายแดน เมื่อล่าสุดเนาะทางกัมพูชาเขาก็บอกว่า ไม่รับก็คืองดนำเข้าเชื้อเพลิงหรือก๊าซทุกชนิดจากฝั่งไทย พูดง่ายๆก็คือจะทำให้ฝั่งไทยดิ้น เพราะว่าไม่ซื้อสินค้าหรือน้ำมันเชื้อเพลิงหรือไฟฟ้าและก็เน็ตจากไทยก็เลยชิงตัดก่อนนั่นเอง สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ พบพ้อกันวันอาทิตย์วันนี้ครั้งที่สองแล้วเนาะ พี พี เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห เห็นข่าวแล้วก็งงเนาะเขาคิดได้ยังไงนะที่มาตอบโต้กันเรื่องพวกนี้ คือทำไมไม่คำนึงถึงประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วย เพราะว่าเขาต้องพึ่งพาอาศัยกันซึ่งกันและกันเนาะอืมทำไมเขาไม่คิดแบบเนี้ยอ่า เมื่อล่าสุดเนาะอันนี้จากอ่าข่าวช่องวันเนาะอันนี้ลงเมื่อล่าสุดเลยบอกว่าฮุนมาเนตประกาศกัมพูชาระงับการนำเข้าเนาะน้ำมันเชื้อเชื้อเพลิงและก๊าซทุกชนิดจากไทยมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสองนั่นก็คือวันนี้สำนักข่าววันนิวเนาะอือหือคิดได้ยังไงเนาะแล้วก็ยังบอกอีกนะว่า ถ้าไทยยังไม่หยุดเขาก็ยังไม่หยุด เขาก็จะเริ่มระงับส่งสินค้าหลายๆอย่างแทนนะโหออนละงงเนาะเขาคิดได้ยังไง คิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นแบบว่า สามารถอันนี้ได้เหรอถึงแบบระงับโน่นระงับนี่ น้ำมันน่ะ คือออนเห็นเลยนะว่าล่าสุดเนาะทางแบบกัมพูชาหรือเขมรน่ะเขาขาดแคลนน้ำมันช่วงนี้นะเขายังนั่งรถอ่ะ มาเติมที่ฝั่งไทยเลย บอกเลยว่าจะปิดได้กี่วันจะงดนำเข้าได้กี่วันออนอยากรู้จริงๆเนาะถ้าไปเอาจากที่อื่นเหรออ่ะก็เชิญจ้าคนไทยเขาก็ไม่ได้ง้อจ้าที่จะไม่ส่งให้คุณ คุณต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณระงับการนำเข้าสินค้าจากไทยทุกๆชนิด รอดูแล้วกันเนาะเหมือนสาวเขมรคนนั้นว่าโอ้ยฉันไม่ตายอย่างเขียดหรอกฉันอยู่ได้ดูสิเนี่ยแต่ฉันไม่กินเขียดนะฉันมีชาวไร่ชาวนาจ้าก็เธอมีอ่าก็เธอมีที่นามีข้าวมีอะไรบางคนที่เขาไม่มีล่ะเขาทำงานหาเงินซื้อข้าวล่ะจะเป็นยังไง เนี่ย งดนำเข้า จะคอยดูว่าจะได้กี่เดือนแล้วกันเนาะ หรือไปหาจากที่อื่น อาจไปหาจากที่อื่นอาจจะไม่ได้ราคาถูกเท่าไทยนะ บอกเลยแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้ราคาถูกเท่าไทย คือลาวก็เคยขาดแคลนน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็ส่วนมากจะเอาจากไทยนี่แหละ ซื้อจากฝั่งไทยเลย เพราะว่าไทยมีสำรองเยอะอยู่แล้วน้ำมัน ไม่ต้องห่วง เขาสามารถส่งให้ ส่งให้รอบๆด้วยมั้ง ที่ออนก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอะ ไทยอะส่งน้ำมันหรือก็หรือก็ส่งก๊าซนะให้ประเทศไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆคือส่งให้ลาวเนาะ ลาวต้องนำเข้าจากไทยอยู่แล้ว น้ำมัน แล้วก็มาเติมฝั่งไทยก็มีค่ะ ก็เห็น แล้วก็ตอนนี้เขมรหรือกัมพูชาเนาะ กัมพูชาช่วงนี้ขาดแคลนน้ำมัน เห็น เห็นว่ามีรถเยอะเลยนะ มาเติมน้ำมันที่ฝั่งไทยเยอะมากเลยอะ เห็นอยู่ แต่เขาก็ ผู้นำเขาก็โพสต์แล้วเนาะว่างดการ งดการนำเข้าเชื้อเพลิงก๊าซทุกชนิดจากฝั่งไทย อ่า จะออนอยากรู้เลยว่าจะไปได้สักกี่น้ำแล้วกัน แล้วก็เรื่องปิดด่านก็เหมือนกัน ที่เขาปิดด่านก็เพราะอยากให้ อ่า ความปลอดภัยของประชาธิปไตยของเขาก็ต้องเข้าใจเขาแหละ ที่แน่คือแบบ เรากันไปเรากันมาแบบนี้ทำให้อะไรรู้ไหม ทำให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนอ่ะ เดือดร้อนไปด้วย อันนี้ต้องยอมรับ คนไทยอ่ะเขาคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักเลยนะ เขาคำนึงถึงเป็นหลักเลยว่า เอ้ย ถ้าเป็น ถ้าทำอย่างนี้มันจะรุนแรง มันจะส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ตามแนวชายแดนไหม คนที่แบบไปขายของฝั่งเขาเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยผลไม้ มังคุด เงาะไทยเนาะ มังคุดไทย เงาะไทย ลองกองไทย ผลไม้คือช่วงนี้ที่มันยิ่งมีเยอะๆอะ ทุเรียนอะไรหลายๆอย่างอะ เขาก็ไม่ให้เอานำเข้าไปขายที่กัมพูชาแหละ เขาบอกเขางด จ้าเนาะ จะจะงดได้สักกี่รอบแล้วกัน แต่ที่บ้านออนน่ะ ขายฉ่ำเลยนะ ออนบอกเลยขายฉ่ำเลย ทั้งเงาะ ทั้งทุเรียน ทั้งมังคุด ทั้งลองกองเนาะ เขาโพสต์ขายกันน่ะ แต่อาจจะราคาก็จะขึ้นกว่าไทยนิดนึงแค่นั้นแหละ อาจจะแบบครึ่งต่อครึ่งอะ แต่ว่าที่ลาวอะเขานิยมกินของกินของไทย ไม่มีคำว่างดแน่นอน ไม่เป็นไรเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ถึงเขาไม่ให้ส่งไปที่กัมพูชาก็ส่งไปลาวก็ได้นะคะเนาะ ลาวเขาต้องการ ที่บ้านออนนะ อืม ชอบผลไม้ไทยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยกันเลยค่ะ ที่เขามาโพสต์เนาะ ที่ว่างดนำเข้า อืม ระงับการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ว่าประชาชนเขาก็ยัง ไปมาหาสู่แล้วก็มาเติมน้ำมันที่ฝั่งนี้อยู่นะ ให้งดจะงดได้สักกี่อันนั้นแค่นั้น จะงดได้สักกี่น้ำ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยกันเลยค่ะว่า แต่ละคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างเนาะ หวังว่าน้ำมันไทยจะถูกลงบ้างนะ เออ คนนี้ก็บอกว่า อีกคนหนึ่งบอกว่า สาธุ ขอให้จริงนะ อย่าให้ อย่าให้ข้ามแดนมาเติมนะ โอ้ ไม่ทันแล้วค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ขาเห็นมาเติมอยู่ค่ะ อ่า อีกคนนึงเขาก็บอกว่า ก็แสดงให้เห็นว่าพึ่งไทยเกือบทุกด้านทั้งอาหาร เขตแดน อินเทอร์เน็ต น้ำมันเชื้อเพลิง การเข้ามาทำมาหากินอื่นๆ ลองตัด ลองตัดการความรับผิดชอบเหลือดู อ่า ลองตัดการรับความช่วยเหลือดูหลายๆอย่าง และฝึกฝนตนเองให้หวังว่าน้องเหมนจะพัฒนาพึ่งตนเองได้นะ <laughs> ถูกใจออนซะเหลือเกิน อืม เนาะ อ่ะ อีกคนนึงก็บอกว่า ดีใจด้วยครับ คุณมาเนตเป็นไทย เป็น อ่า เป็นจากไทยแล้ว แต่ประชาชนกัมพูชายังต้องรีบข้ามด่านมาเติมน้ำมันที่ไทยอยู่นะครับ เออ ก็ใช่ความเขาเนาะ ออกคำสั่งให้ตัวเองโดนด่า ฮิฮิฮิ อืม ความอีโก้จะค่อยๆทำลายตัวเองนะครับ อืม อ่ะ อีกคนนึงก็บอกว่า ได้ครับ บอกอย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมห้ามประชาชนตนเองข้ามมาเติมด้วยนะ แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่คะ เขามาเติมแล้วค่ะ แล้วไม่สนคนในประเทศมอเลย เหมือนนายก จุดจุดจุด เออ อันนี้ผู้ขอออกสื่อนะคะเนาะ เรื่องนี้เข้าใจ อ่า อีกคนนึงก็บอกว่า เรื่องนี้เข้าใจแล้วว่าประชาชนอย่างเราไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่หรอก แต่ฝากความห่วงใยเข้าใจไปยังผู้ประกอบการเจ้าธุรกิจนะ แต่อยากให้คุณอดทนเข้มแข็งหาทางออกอื่น เราเชื่อในศักยภาพที่คุณมี เราจะต้องชนะสงสงครามครั้งนี้ไปด้วยกัน อย่าให้มันหยิ่งผยองรอดไปได้ โห ก่อนจะห้ามใครอะ ห้ามประชาชนตัวเองก่อน เออ อีกคนนึงก็บอกว่า อย่าให้มาเห็นที่ อย่าให้มาเห็นเติมที่ไทยนะ เออ ก็นี่แหละค่ะ พี พี เอฟ ซี เนาะ ที่จริงก็มีเยอะเนาะที่เขา ประกาศมา แต่ก็มีอีกหลายคนที่บอกว่า เออ พูดง่ายๆ คือเขาบอกว่าเขาขาดไทยได้เนาะ การไปหาเชื้อเพลิงหรืออาหารการกิน เขาไปหาเอาจากประเทศอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไทย เออ แต่ก็ออนก็อยากรู้จริงๆ ว่าจะไปได้สักกี่น้ำแค่นั้นแหละ เพราะว่าไม่มีประเทศไหนหรอกที่ใจดีเท่าประเทศไทยเนาะ ทั้งการเข้ามารักษาที่ไทย เข้ามาทำงานที่ไทย เออ แล้วก็เข้ามาพึ่งพาทั้งธุรกิจทั้งอะไรหลายๆ อย่างเนาะ ที่มาที่ไทยอะ พึ่งพา ถ้าเขาตัดหมดนี่จะเป็นยังไงเนาะ ก็คอยดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนต่อไป อยากรู้จริงๆ เลยเนาะ โอเคค่ะเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ